มึงอยากไหน ฮะให้กูเตะวะ ให้กูเตะวะ ฮะ ให้กูเตะวะ ฮะให้กูเตะวะ งอมา กูจะได้ว่ารถมอเตอร์ไซค์
โอ้ย
มึงจะไปออกให้กูปะ
ก็ยังบ่ถึงเวลาสิออกให้อยู่ดอก
เมื่อไหร่
ก็มันยังนี่ยังบ่หมด
กูได้มาหลายวันนั้น สิ้นเดือนนี้กูได้ปะ ได้ปะ
ก็นี่ลำโพงยังอีก2 เดือน
มึงสัญญากับกูบ้างไหน
ตัวก็มาบังคับเฮาแบบนี้ล่ะ
กูไม่ได้ย่านวันวิดีโอไว้เลย กูได้ชีวิตสุมันมาเข้าใจไหม หอดพระเยซูหัวคุ้ย มึงจำไว้ หอดอี จุฑารัตน์ฤทธิ์ชัยที่มาในงานแต่งอีคุ้ย ได้ไม่ได้มึงคอยไป ได้ไม่ได้
เออได้อยู่เอานี่ลำโพงหมดแล้วค่อยเอา
เข้าใจไหม
มึงก็มาบังคับกูแบบนี้ล่ะ
มึงเงียบ เอาสตีฟเดวิดขึ้นมา สตีเฟนเฮนรี่ขึ้นมา เข้าใจไหม เอาขึ้นมา อ่อนบอกมา สตีเฟนเฮนรี่สตีฟเดวิด147กูได้มาหน่อยเอาขึ้นมา